ทุกคนกันด้วยนะครับ
แล้วเราตั้งใส่ยายทำไมอะลูกนี่ไงยายนอนได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ kayna นะครับ วันนี้
จะอาบน้ำหัวเราไม่ต้อง
เราจะมาเล่นเกมสิบสอง
ต้อง
หางกันนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่สามขีดหกกันนะครับ
ล้างหน้า
โดยเราจะมาอยู่กับน้องโอคนดีคนเดิมนะครับ ให้มาช่วยแบกkaynaนะครับ ไป
หกแล้วนะ
สวัสดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
ห้า
เวลาสร้างห้อง และนี่สามขีดหกแล้วโอเลเวลยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบหก
ฮะ
ไม่ครบ
โอ้ โอ้ ไปไป
ไปทำไม
เลสโก
ดีนะที่
้
ถามจะต้องไปถึงเช้า
ทำให้เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจช่วย
ดูก่อนนะเราเคลียร์เองได้ไหมนะเราเคลียร์เอง
ก็เลยบอกแกไปแล้วว่าจะ
นะไปดู
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบยิงยิง
ช่วยดูนะมือมาดูนะ
ฮึบฮึบยิง
ที่เราพูดตาม
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องนี้อะไรใครจะเสียงได้ไหม
ได้
ลุยเลยหุ่นถัง Mega Hammer Mega Punch เฮ้ย
หรือว่า ที่เรา เชื่อที่ ที่จะเกิดเป็นโคปาลา
ฮึบ
ไป
ไดโนกัน
ป้อม ป้อมตอนนี้
นะ
เวลเวลสุดท้ายแล้ว
อะไรทำไม
ความ
ข้างบนจะเป็นไอ้ถึงได้
เช้าสามเช้าเช้าเก้าโมงเช้า
Mega Hammer มาพิฆาต
เช้าเช้า
มันได้เลย ต่อตัดก่อน
อย่าอย่าจะดูตา
น้องโอมาอย่างเร็ว สวยเอาสวย
ตรวจการและกายเชื่อโกรธมีมือเรามือทั้งมือ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยไงไปโลตัสทำไมอ่ะอ๋อไปไปซื้อของเลย ทำไมซื้อของไปเลยสั่ง
ดูตัดยังไงก็ทำได้
ธนาคารอะไร
ดูถ้าทางการดูตัดมัน
ธนาคารอะไร แล้วทำไมซื้อของเงินพวกอะไร
มี
เดี๋ยว
ที่ของก็มี
ไปซื้อวานก็ไป
โอไปเร็วมากเลยทุกคนโอไปนู่นแล้ว
ซื้ออาหารซื้อมังกร ซื้อมังกรก็ลง เฮ้ยซื้อก็ได้ มะละกอมาลูกมะละกอ
อุ้ยสวยโอเทเกือบตาย
ตัดหัว
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ
คือถ้าไปโรบินสันน่าจะรถ ไปที่นั่น
โอ้โห ที่เกือบตาย โอเคไม่รอดแล้วกีตาย
อ๋อ
มีเหมือนกัน
ไปว่าเดี๋ยวขึ้นไปแต่ต้องไป้โลตัสแล้วแต่ว่า
ตุนได
โอ้โห
ก็กำหนดแล้ว
ไม่แม่งมาชนกีสามตัวอัดมูกีตาย
เออ
อย่าร้องไห้
ก็เสร็จมาเถอะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวัน
อืม
แต่ดูก็จะไปดูไหมเลย
นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้kaynaด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ
ไป
โมมัน
บ๊ายบาย
บ่ายสามแล้ว
ไปตาเออแบบ
ถ้าไปไปก่อนถ้าไปตอนนี้นะ